เฮ้ยบอทไม่มีนะคนทั้งนั้นเดี๋ยวคุณดูดิคน เนี่ยคุณดูเนี่ยมีใหม่เนี่ยมีใหม่ผมเห็นแล้วเนี่ยมีใหม่นี่มีใหม่ยิงหัวคนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีใหม่อู้ยิงเป็น10อ่ะคุณผู้ชมเขายิงเป็น10ผมยังศูนย์อยู่เลยครับเฮ้ยเสียงท่านผู้ชม อย่าบอกว่ามีใหม่ คนท่านผู้ชมคน เฮ้ย คนจริงๆครับบอทมันจะวิ่งงึกงักงึกงักงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก ผมว่าหางตาเขา อาจจะเห็นเราอยู่ เฮ้ย เขาก็เก็บแล้วเขาสับปืนแล้วเราก็สับขู่สิ มีคนหนึ่งชื่ออะไรเบนเบนน่ะ นี่ใช่เบนเป้ หรือว่าเขาเป็น เบนเป้ ได้ไงเบนเป้สังหารเบนเป้ไฮล็อกผมโดนแล้วครับท่านผู้ชมผมโดนเบนเป้แล้วอยากจะถอนพิษที่ขังฝังสวงเบนเอ้ยเบนให้เกียรติรุ่นพี่ทุกคนทุกคนไอ้ จบไปครับได้แชมป์ กราบสวัสดีและขอโทษรุ่นพี่ทุกท่าน คุณผู้ชมครับ ผมมีอะไรสารภาพ ตอนเนี้ยหูผมเนี่ยในหูผมเนี่ย มันก้องไปแต่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงหยอกหยอกแหมมาถึงก็หยอกเลยกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเฮ้ยติด ตอนนี้ไถไปก็เจอแต่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงแม่งหูกูหลอนหมดแล้ว โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งอีกครั้ง วันนี้เราอยู่ใน Free Fire นะครับ Free Fire แรงนะครับ เก็บปืนก่อน ผมไปดูมานะครับผมเพิ่งรู้ครับว่าจบแมตช์เนี่ยสมมุติว่าเรา 3,100 แต้มเนี่ยมันก็จะเป็น 3,164 แต้มไม่แน่ใจว่าที่ปก YouTube ต่อไปผมจะห้อยแต้มไว้นะครับจะได้แบบ เป็นพัฒนาการว่าเฮ้ยพี่เขา 3,500 แต้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เนอะแล้วก็อาจจะทำเป็นเขียนเป็น EP วงเล็บไว้ดีไหมครับจะได้รู้ว่าไหนเก่าใหม่เพราะว่าจะเก่าจะใหม่ผมก็ยิงแต่บอท <laughs> หยอกหยอก เฮ้ยบอทไม่มีนะคนทั้งนั้นเดี๋ยวคุณดูดิคน เนี่ยคุณดูเนี่ยมีใหม่เนี่ยมีใหม่ผมเห็นแล้วเนี่ยมีใหม่นี่มีใหม่ยิงหัว คนเชื่อผมสิ ติดเลยเห็นไหมมัวแต่ดูชื่อเฮ้ย ไปก็ดีกว่าครับต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาร่วมดูร่วมชมร่วมคอมเมนต์กันนะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่ปีที่บ้าสิเดือนที่2ของการเล่น Free Fire ปีที่2โอ้ยบ้าไปใหญ่ อาการหนักนะเนี่ยเราเนี่ยโมดเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บปืนให้ฟู ปืนไม่ค่อยชอบเลยอะท่านผู้ชม ปืนอะไรก็ไม่รู้ รถซื้อแกงหยอกหยอกแหมอย่าเพิ่งรำคาญนะจ๊ะ วันนี้เล่นทั้งวันแล้วรถซื้อแกงอะหัดตั้งไอวอหัดตั้งไอวอ วันนี้มีการจมูกบี้เล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ยิ่งกว่าร้อนในครับตอนนี้อาการหนักหนักหลายอย่างตากฝนนะครับโอเคครับมา ไม่ฟูก็ต้องฟู ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมในการยิงไป เฮ้ยมีใหม่มีใหม่ยิงเลย ดูการวิ่งดูการสับปืนโคตรดุดุที่สุด ดุกว่านี้ไม่มีแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีใหม่ อู้ ยิงเป็น10อ่ะคุณผู้ชมเขายิงเป็น10ผมยังศูนย์อยู่เลยครับ มัวแต่กาวนั่นกาวนี่กาวโน่น หาเอ้ย ไม่ได้เรื่องแล้วครับ แถมต้องวิ่งเข้าวงอีกครับท่านผู้ชม วงนี่ก็ไม่เป็นใจเราเลย เสียงยิงก็ไม่มีครับ เอาแล้วจะเป็นแมตช์แรกหรือเปล่าที่ผมยิงไม่ครบ10ปกติเนี่ย32เนี่ยถ้าเหลือ22เนี่ย ผมยิงเป็น10อ่ะ เฮ้ยขี้คุย วิ่งยาวเลยครับท่านผู้ชมยาวไปยาวไป รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงแหม มีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งอะไรนะคนดูครับ <laughs> ผมขอให้ถึงล้านใจ เฮ้ยหยอกหยอกเป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่าเข้าวงการ Free Fire แล้วแม่งโคตรสนุกเลยครับ สมัยก่อนพี่ก็ฟังเพลงไปเกมเกิมไม่ได้เล่น แล้วก็มีอะไรนะเพื่อนซื้อซองยาวเพื่อนซื้อซองยาวเฮ้ยเนี่ยมีใหม่มีใหม่ ไม่ได้เรื่องเลยปืนวันนี้อะไรก็ไม่รู้19คนที่เหลือยังไม่ได้ยิงใครเลย โถเอ้ย ปืนจ๋าปืน เฮ้ยเสียงท่านผู้ชม อย่าบอกว่ามีใหม่ เอ็งยังไงเนี่ยปืน ละลายไปแกมีปืนอะไรบ้างนี่ ต้องวิ่งเข้าวงอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยนี่มีใหม่มีใหม่ยิงหู กราบสวัสดีรุ่นพี่ทุกท่าน ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเล่นนะครับแต่ว่า คุณเล่นเก่งมากเลยครับ คุณยิงยับเลยอะเหลือ15คนน่ะโอ้โห แล้วผมเพิ่งยิงได้แมตช์เดียว คนเดียวสิฮะ พากผิดพากถูกวิ่งครับวิ่งอีกยาวเอวิ่ง ผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนดังเอกละครนี่ไงมีใหม่มีใหม่ผมว่า20ตัวเหมือนผมนะครับเหมือนที่ผมเคยทำได้อะเฮ้ยวันนี้เราเจอของแข็งแล้ว พี่ต้องการปืน แบบบังเดียวจบอะ โอ้ยจะกลับไปเก็บไม่เอาครับวง อยู่ไม่ได้นะครับวง เอ้ยมันยังไงวะ คนท่านผู้ชมคน เฮ้ย วิ่งพลืดด้วยโดดด้วย เฮ้ย คนจริงๆครับบอทมันจะวิ่งงึกงักงึกงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก ทรงลงเซ็งเลงอะไรเงี้ย เฮ้ยหยุดแล้วครับท่านผู้ชมผมว่าหางตาเขา อาจจะเห็นเราอยู่ เฮ้ย เขาก็เก็บแล้วเขาสับปืนแล้วเราก็สับขู่สิ อ่ะกึบกลับ เรากึบกลับมั่ง เอาแล้วเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชม เขานั่งรอเราอยู่1 2ไปสวัสดี
Double kill.
เย้ยมีใหม่ ขอโทษนะ ไม่รู้ว่าเขานั่งพันแผลหรือเขากำลังเล็งใครอยู่ก็ไม่รู้ครับ โอ้ย ขอโทษละกันนะครับเนี่ยผมเจอคนจริงๆครับ มีคนหนึ่งชื่ออะไรเบนซ์เบนซ์น่ะ เขาก็เก็บเยอะผมยังคงมีตออยู่ครับท่านผู้ชมเอาละครับมีจุดแดงตรงนั้น เกิดการยิงกันครับ ผมจะหาสไนได้จากตรงไหนเนี่ย ผมแม่งขาดสไนไม่ได้จริงๆครับอยู่ไกลๆนี่ผมบังจบเลยครับ หมวก3เป๋า3ไม่มีนะ AW บ้าเอ้ย และเบื้องต้นนะครับต่อไปผมต้องหาเวลาเล่นให้มากขึ้นนะครับไอ้2 เดือนที่ผมหัดเล่นนี่มันหมายถึงคืนละแมตช์ อย่างเก่งก็คืนละ2แมตช์แม่งเหมือนคนเล่นแค่10 วันอะ ถ้าคนเล่นบี้จริงๆอะเหมือนเล่น10 วันอะไอประสบการณ์ผมเนี่ย เฮ้ยแต่ตอนนี้เหลือ7ครับ เหลือ7ท่านผู้ชม เอาไงดีครับ เราจะเก็บดีไหมครับท่านผู้ชม มันจะเหลืออีกหนึ่งชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้เบนเบนน่ะ ไม่มีปืนดีเลย นี่ใช่เบนเป้ มาแล้วครับมีคนเข้ามาชาร์จผมเอาจูบด้วยปืนวาซาบิ
Triple kill.
โอ้ยก็เหลือเบนครับเบนเป้ เบนเป้หรือเปล่านายเป็นเบนเป้หรือเปล่า
Quadra kill.
ไม่ใช่ เฮ้ยคนนี้ก็ฆ่าเยอะผมเห็นอยู่ตั้งแต่ต้นเกม หรือว่าเขาเป็น เบนเป้ ได้ไงเบนเป้สังหารเบนเป้ไฮล็อกผมโดนแล้วครับท่านผู้ชมผมโดนเบนเป้แล้วอยากจะถอนพิษที่ขังฝังสวงเบนเอ้ยเบนเฮ้ย ขอเลยขอวิ่งหันหลังให้พี่
Dominating.
เรียบร้อย ตกลงนายเป็นเบนหรือนายเป็นเป้เคาะหน่อย หยอกหยอกหยอกทุกคนแล้วนะให้เกียรติรุ่นพี่ทุกคนทุกคนเอ้ยจบไปครับได้แชมป์ กราบสวัสดีและขอโทษรุ่นพี่ทุกท่านนะครับ2 เดือนที่ผมเล่นผมถือว่าผมเป็นรุ่นน้องโอ้ยแรงนำชัยนี่ 3,000 แต้ม คลิปนี้ผมได้ 3,000 แต้มนะครับท่านผู้ชม ไดมอนด์ 4ไปเลยน้อง เอ้ยไม่ช้าจังวะ เฮ้ย6 ตัวเอง โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมดูร่วมรับชมประสบการณ์การไต่แรงของผมครับผมครับ